สโกเทวราชาปัญจบุพนิมิตตันติ บัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของพระสักกรินอินทาธิราชผู้เป็นปราชญ์ในเมืองแมนแดนสวรรค์ พระองค์ได้มองเห็นบุพนิมิตเหตุของพระเยาวเรศผุสดี นางจะได้สิ้นบุญญาราศีที่สร้างมาจะขึ้นคาราลงไปบังเกิด ถือกำเนิดในเมืองคนพระองค์ทราบตามกุศลที่พระนางได้สร้างมาหมดลงแล้ว โดยการสังเกตว่าบุพนิมิตเหตุคือบุพคือเบื้องต้นนิมิตตนิมิตตังคือลางไม้ห้าประการเกิดขึ้นเกศพระน้องนาง เมื่อ บุพนิมิตเกิดที่ที่เกิดขึ้นแก่เทพบุตรเทวดาองค์ใดแสดงว่าเทพบุตรเทวดาองค์นั้นหมดบุญกรรมจากสวรรค์ ถ้าจะตัดต่อพระน้องนางก็กลัวว่าพระน้องนางจะโศกเศร้าเสียพระทัยไป พระอินทาธิราชจึงใจเลกลอุบายโดยบัญชวนกมลกุจดี เอพักยังวิถีนันทมโนทยานอันเป็นสวนทิพย์ในเมืองแมนแดนสวรรค์ คันมาเลก็ชวนพระนางเธอพร้อมนางฟ้าสาวสวรรค์ไปชมสวนทิพย์พอไปถึงสวนทิพย์นี้ปรากฏว่า ดอกไม้ สวนทิพย์เคยไม่เคยเหี่ยวแห้งเสียลอยลา ไปตลอดก็เหี่ยวแห้งเสียลอยลาไปตลอดถึงเหงื่อใครไหลออกจากพระกัจฉัก กล่าวแล้วเหงื่อไหลออกจากลักเล่แลสีกายของพระนางก็เศร้าหมอง ผ้ากุสาก็เศร้าหมอง แท่นอนุกรรมอนเคยอ่อนเหมือนนี่เหมือนสำลีวันนี้ก็แข็งเป็นหินศิลาอาได้โอกาสพระอินทาธิราชจึงตรัสตอบพระน้องนางไว้ว่ากุศลีเอ๋ยนางอย่าเผลอประมาทนะ นางจะได้รับวิมานทองทั้งของและเงินตรา วาสนานางสิ้นแล้วอย่าโศกเลี้ยวเศร้าโศกา นางก็อย่าต้องการพรเป็นคำสอนสิ่งอันใด จงขอไปที่จะให้ตามวิสัยของพระนางต้องการตนาบุตรีผู้เจริ
ผุษดีปีโพพระนางผุษดีฟังพระสามีตัดเกิดอึดอัดในเลือดไทยใจกังขา
ญ
จึงกราบทูลว่าพระสดาเจ้าข้าเอ๋ยกระหม่อมฉันไม่เคยฟังเรื่องแบบนี้สักทีเลยเรื่องอันใดเอ่ยบังเกิดมี แต่ก่อนพระพี่รักฉันเหมือนในเนตรบัดนี้ไม่ทาเรียนหาโจใส่ผุษดีหรือว่ามีเรื่องหอดการใดโน้พระเจ้าข้าเสด็จพี่
บุตรีเกเวมณีงามนีทุปนิมิตเหตุทั้งห้าประการ คือล่างไล่ห้าประการเกิดขึ้นเจน้องพระนางลาต้องลวนลง อานิสงส์ที่น้องสร้างนั้นเบิดมาพร้อมพังคำเอ้ยก็ให้มีความคำอุตรินำน้องพระนางลาลวนลง บอกง่ายๆบุญกุศลเจ้าเสียสร้างไว้เป่งมายึดตั้งแต่เมื่อมนุษย์เบิดเล่วันนี้เจ้าสิตายจากสวรรค์โลกจุติไปมนุษย์โลกสนองน้องลา
เสด็จพี่เอ้ยการไปมนุษย์โลกนั้นพวกข้าคือบ่อยากไปแท้ไปแล้วไปทุกข์ไปยากผู้สดีคือบ่อยากไปแท้พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ว่าท่านล่งไปเจ้าก็ว่าทุกข์ไว้เนี่ยมันจิตตัวลงสุขมันใจลงสุขสบายอยู่ตัวมันลำบากแบบไหนเราบอกสุขที่ฟังกันนะ
เสด็จพี่เอ้ยเพิ่นก็ยังบอกว่าทุกนั้นมีหลายข้อจาระให้บ่นับไว้ทุกเป็นข้อเข้าเข้าเศร้ามโน ทุกเพราะเจ็บขาปวดแข้งโหตาทุกเพราะเจ็บกายะปวดขิ้งเครื่องแข้ง
อืม
ทุกเอาแสนเอาเหลือเพราะจนเข้ามาพา ทุกบ่มีบาทเบี้ยเงินใส่กะบ่มี
โอ้
ทุกเป็นสินเป็นหนี้ติดเงินเพิ่นผู้อื่นติดเงินพันแล้วก็ยังเงินหมื่นบ่มีเงินสิส่งใส่พ่ออยากให้ป่วยตายคนตัวพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เขาก็มีเงินกับสิป่วยตายกว่านั้นดี
เอาแต่ประยุทธ์ก็ให้เจ็ดพันก็ยังยากอยู่ในพระเจ้าค่ะสแกนหน้าก็บ่ผ่านนี่เสด็จพี่
มันยากนะมานี่แหละวะ มันมาสวยน้ำย้อนสะเกียนหนาพอพาน
เขาแอบเป๋าตังเนี่ยคืออย่างไงตัวพระเจ้าค่ะ
ที่เลขกระดังปีและเชฟอยู่เลยบัตรประชาชนไปเสริมดังไม่บัตรเขาว่าพอพานเขาดังลงก่อน
กรุณากระพริบตาหมดเลยมันว่าพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
บอกกับวิบตาที
พระเจ้าค่ะ
มองมันสนุกสุขสบายแต่ไม่เยอะต่อมองว่ายากคือมองไปเยอะประโยชน์ง่ายๆมันมวนก็ไม่อยู่
จังไดพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ความสุขมันขึ้นมาหลายอย่างตัวสุขโขกีหนังสุขขังกีไข่สุขมันไตมันหอนสุขหอนไม่มือหนึ่งหัวแกงสุขแดงๆไม่หมักที่กวงสุขกูว่าหวนไม่แกงไม่เปิงสุขเคิงไม่หมูสุข ไม่หนักใจตอน กินแล้วฟอดพอเย็นตื่น กินแล้วฟอดคือพอเย็นก็ไปเส้นแบบเป็นบ้านม้วนคุกจีมันม้วนกันต่อ
มวนกุกที่พระเจ้าค่ะ
จังน้อยกันจะหลอนกะสิมากกะสิม้วน
โอ้ยสุขนั่นแหละมันสุขบ่จีรังอย่างยืนดอกเสด็จพี่เอ้ย
รถเสลีย
เพิ่นก็ยังว่าการเลี้ยงก็ย่อมมีการเลิกลาผู้ข้าบ่อยากสุขดอกพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ไหน รถเสลียเอ้ยไปก็ไปเจ้าก็ต้องไป บ่ให้จะได้บ่ปรารถนาเจ้าก็ต้องปรารถนาเพราะว่าบุญของเจ้าบ่มียากอย่างกันแน่ต่อไปมันจะเกิดร่างลายหลายตัวนี้อันนี้แค่เบื้องต้นหาประการเกิดขึ้นแก่เจ้า เจ้าอยากได้หยังขอมาสละเอ้ยขอไว้ก็บ่ฟังดอก
พระสั่นผู้ข้าขออีกอย่างได้บ่พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
จะขออะไร
เอาขอพรจากพระองค์นั่นแหละให้พรผสดีแน่พระเจ้าค่ะ
อีหลาอยากได้พร
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
สัพพิติโย วิวันตัน
โอ้ย มันบ่แม่นพรแนวนั้นพระเจ้าค่ะ
ไม่เอา ที่กับว่าไม่บอกว่าถือที่สนอง
อันนั้นพรผ่านข้างบงดอกนั่นน่ะ
แล้วก็ไม่เงี้ยแล้วนกแหม
อันนี้พรทิพย์สิประการจากเสด็จองค์
มีไอ้จักนกยังหยังเนาะก็กะว่าแม่ก็กะกอกรถก็
อยากได้พรทิพย์สิประการสนดอกพี่
ว่าจะได้ฟังติดสิประการ
พระเจ้าค่ะ
โอ้เอาตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมามาเป็นขอขอขอมาเป็นมวลล้นหลา
ข้าสันพุทธดีสิร้องขอเด้อพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ อะไรอีพอพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านข้าบงเพิ่นมาผู้ใดกินผู้ใดทานการทศพรกันที่หนึ่งแม่ใหญ่ เฮ็ดหยังก็สิได้ก้อนโม ลงทะเบียนเราชนะก็สิได้ก้อนโมได้เพิ่นว่า มีเฟสสองเฟสสามมาแล้วได้ยาย เออบัดนี้ลูกเด้อมากินมาทานน้ำกันมาเนี่ย นี่ บัดนี้ นะ ต่างแต่ เกียดินกี ยังได้ยอมเออยินขวายังได้ ปานนะน้ำกันบ่ได้ ขาดทาง ตาป่าและยาดน้ำวางลวงในหัวบุญนะอาสาจะใจดีเว้นยัง เว้นโอ้ยแต่สา ก่อนพี่เอ๋ยอ่อนกันนอนบ่ ได้ทิ้งกระด้างดอกแก้มเขียง นะอามาพาที่พร้อมนะดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอมดอกไก่หอมบ่มีบานมนต์หอมมาสูญเสีย นะอาบาเท พี่เจ้าผู้สดีน้อยนา ปรารถนาอยากได้พระพรแก้วดังเครื่องสูง นะตรงกับความนอพื้นเบาทัศพรนอคืนก่อนมี สิบตอนบอกไว้พระนางไทยสิกาวของ นะพอนึงนางเมื่อลงนางใหญ่ ลงไปมนุษย์โลกหอยโซกิ้งโลนได้ไปสวนเพิ่มระยำ นะเป็นที่นาเจ้าฟ้าสโลกกองกุศลนี้ บำเพ็ญตัวในปากกประโยชน์ผลพ้นยวนนี้นะว่าที่สองงามเยี่ยมดวงตา นี้ละนี้ ดังตาลูกเนื้ออย่าข่าวคนในคนมว นะบัดนางวิ่งเล่เยี่ยมไผ่ห้องให้มีเมื่อยนั่งมาเกิงอยากได้ เรียเรียวเปิดบ่เปลี่ยนนะว่าสร้างนานขอให้คิ้วขาดโค เหมือนดังดอกคันสอนโค ตางอนงามลับเลิศมีไหล เยี่ยม นะบาดเยี่ยมใต้ตาเสียงเลียงน้ำไม่หาพอ ยกคิ้วต่อเตละข้างพออยากลมยี่เท้าตาย นะพอที่นั้นข้าไม่โยกใหญ่ ตายจากดอกเมืองแม่ ไปเกิดเดียงเมืองมานุษย์ให้ซื้อ กุศลนี้ ถึงโลกีแดนตายเมืองใดก็ตามสร้างที่เอ้ยกุศลซื้อนี่อย่ามีให้ดอกเปียกเปียง นะขอหานั้นขอให้รู้ที่แม่เกิดราชบุตรา ผู้ที่มีบุญภาลาเลือดคนทั้งไทยตาต่อไปถึงตายผู้ที่ยานอลังคาเป็นมันดาของพระพุทธเจ้าบัว ไทยควร นะว่าหกนั้นว่า ละไก่เลือดวนสมส่วนดอกทองคำจะมีมันดูสวย ดังบ่มีมันทอง นะยาคือเย็นในออกโลกาดอกเกินแทนอยู่ในแดนโลกตายให้เลือแทบเต็มระนา นะพอจิตนั้นสองทักไว้สลางปูนเปียบดอกจูมท้องทักทั้งสองดูเตียบเต้นจึงงามเยี่ยม นะเยี่ยมดังสาวสวรรค์ฟ้าถึงสารากยายอนสูงสลันเตงเต่าบัดยามเขากยายา นะขอแปรนางเกษาดำสาดา ไปโดดปีผู้มาลาแก้ไขมากระดำดี ว่าจะเต็มตอนไหน นะขอให้ดูดีด้วยสวยเป็นธรรมศาสตร์ ดังบาแต่งแต่ งามโกกว่าผู้ใด นะว่าเขานั้นสังขา ลูกตาย กหาปอจิรังกา จง บันดาลกายนางให้ความงามน้ำเสียงผิวขาวแดงนวลเนื้อให้สวยงามตามเก่าชาลาการกายาเศร้ากายน้องให้พองใส นะว่าสิบนั้นขอเป็นเอกลักษณ์ไปปัญญาเลือสมองดี ไปผู้เมียเป็นพ่อผู้พันธนาคอยปัญญาน้องต้องตามมีหัว เปิดฟังแก้ว ได้ใคร ว่าควายไป นั่นละนะ พี่นางเอ้ยโอ้ย เอ้ย จังสันแล้วเสด็จพี่พ่อสิพิเศษพ่อสิประสิทธิ์ประสาทให้พุทธดีได้บ่พระเจ้าค่ะ
เออบัดนี้พี่จะประสิทธิ์ประสาทพรให้เด้อล่ะเด้อ ยังคอยลงสังเขาวัดก่อนไม่มีเนาะ ไม่ได้ถอว่าสันเพิ่นว่า บัดนี้ จะลืมพร คุณโยมทาน เบทีทุกทุกทานพวกพยมทุกทานนั่นแล้วบ่ได้มายังสมัยบ่ สมัยดีกันทุกสมัยยอมฟังธรรมมือนี้จะเดินมันดอกเย็นสา โอ้ยเจ้าหลังจากประจวบนอนหน้าบุตรออกจากบ้าน วางมาเพื่อนกันวันบุญกอบประคุณ คุณโยมผู้สุคนที่เกือง เอาจังว่าดีเลวมงคลมาขาเลเปิดประตูกว้างฟ้า มาฟังข้า สิวะก่อน โอ้ยในมือนี้เจ้าหลานจานประจวบนอนาบุญเล มาเกตรอดสภาไทย ในนิทานทารุ เหตุประเพณีบ้าน นะ จังไว้ตอนนี้การเตียนมาเขา จะสำเนาเข้าความเรื่องการเรียนก่อนต่อสอน ให้โยมเจ้า ดอกลาฟัง อิน ทิราไทยเจ้าใหญ่ ในสวรรค์ฟัง เทวันไม่สีติกาว หันที่ตา เมฆใหญ่เอ้ยนางสิลงไปสร้าง โลกาน้ำตา เก็บนั่งยังกันยังหน่อยใจละไม่หวนเต็ม พระอินทร์มาเออจิตละมือสติลอยเพื่อสบอยดอกน้ำนางกันวางสีใจดอกไหลเว้น คือเหลือ อยากเห็นนาง ยา ความสังขาร โลกฟ้า มันบ่เที่ยง ไปดีเด้อแม่นางเมืองเจ้าอย่าได้โศกเศร้าบัดลงไตมานอน นะจงมีสุขอย่าล้นคุณกุศลสองกันกินอยู่สอว่ามันกระสมยัง ดังปะไทยเนาะเอาไว้ หันจะโลกไปพังไตไอ้พนังเจ้าจะได้กลัวไง พวกบัดเบิกเองกันไร ได้ก็ได้แต่ละหน่อยอย่าไปต้อยบ่เป็น แนว หาเจ้าฟันเลว ไปพอเดียวยังบ่อยู่สักอีหลี พี่ไปอินก็เห็นดีบอกว่าเลือจำไว้ หาจะไปพันพอ โตเก่งๆอย่าลืมทุ่มให้เต็มที่ อดบ่ได้อีหลี พ่อเจ็บหาเจ็บลำลำอย่าลืม บอกว่าเลขพระจิตอะไร
ไปบ้านใดก็หาเจ็ดนี่ละไม่ใหญ่
เอาโตเก้าในหลัง เจ็ดกลางวันที่เขาปลูกเลยมันสิได้หลายโต
สอง สี่สองสองหงายหลังตั้มด้วย
อย่าลืมตุ่มเบื่อเนเดิมเอาละน้อตอนนี้กูเนี่ยโท ปฏิลาพระสาโคตไปแต่เพียงย่อย่อพอเลี้ยง สี่เสียงลุงนั่นละเดือน ละน้อง ไอ้หลานต้องสั่งซะเด้อว่าลบเกิด เห็นแล้วกินแล้วมองมวยก็เลยคือน้ำจบกันเอาเด้อหน้าที่ที่ลงสันเขาหรอก
คอยกว่าลา น้อ จากเจ้า สามีกลัว น้องผัว มี เพราะว่าเป็นเหตุหอนจำขาจากสถาน เป็นด้วยสมพันธ์ค่ะโอสดีตั้งแต่ก่อนสิได้ลา โยกใหญ่ไว้สร้างมนุษย์คน นะไว้เด่นนัวเธอสะพอนก่อนก่อนกันนี่หากบ่ไหล จังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้เป็นคือเบาสิบประการคือทานมา ได้สิบเก้าพระคาถา ขอลาลงแต่ซ้ำนี้พอดีแล้ว นะสิไว้ลุงนั่นดอนเด้อแม่ยายเอ้ย
ลงเกิดบ่ได้บ่หิว
ที่ลูกสันเขาก็เด้อ อ่าจะไปต่อกันที่สองเนาะ
สาธุ มามาอย่าบอกยากเสียฟาดเอา ขี่หยอดเงี้ยวหยอดดีมันคือเด็กเนี่ยหน่อยเนี่ย ก็ห่อนอยู่เด้เนาะ
ย้ำที่เก่า
สันเพี้ยนแล้วจังฟังต่ออีแม่ เอาน้องผู้ผู้เป็นเงินเพื่อนเจ้าของน้องนุ่งตั้งกี่ไป
ท่านไปแล้วครับ
อ๋อยังคือเก่าว่าสมัยน้องนุ่ง
ตายล่าสุดผมไปสาม ผมมาบ่ทัน ผมมาวันใด
เอ้โอ้ยจังสิได้เนาะบัดนี้บ่ยังจะโตได้ติ โอ้ยนกยุงอินเดียย่อยไหม เดี๋ยวนี้อาจารย์เป็นเจ้าวัดอยู่นี่ติ
รักษาการอยู่
โอ้ได้จักพรรษาแล้วเขาหน่อย
แปดครับ
อืมดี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  โอ้เสียดายนกยุงเนาะได้เอาน้ำรักไว้แค่นี้ไหม
แต่ก่อนผมน่ะไปกับเป็นผู้ไปเอามากับเพิ่นเอามาคู่นึงมันมัน
อืม
แพ
คู่เท่าไหร่คู่เท่าไหร่เอามาตะกี้
เพิ่นให้ซื้อดอกให้กันมา
เอออยากขออยู่ไหซื้อนี่
นั่นคือกันคือกันเพราะว่าผมบ่ได้ไปหาเพิ่นโดน
ครับ ไอ้พอดบอลเลยเลยให้สันเลย
กันแล้วครับ
สันสันเข่าก่อนนะเมียเด้อ สันเข่าก่อน เจ้าองค์ตัวน้อยอยู่น้ำกันอยู่นี่
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้สอง นี่นี่นี่
เออบนนำน้ำพาไม่ดอก
ผมเคยนับครับ มาช่วย
แมนบ่ชั่วบ่ อืม
เฮ็ดจั่งใดครับอาจารย์ ญาติโยมเขาเจ้าเอามา
สันเข่าก่อนนะเมียเด้อสันเข่าก่อน <laughs> ถ้ากินหลายหลายแม่แม่ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแม่ตำบักหุ่ง ไปได้มาแต่ใส่คุณที่แรก
อยู่กาฬสินธุ์
อืม
เป็นวัดหลาย
แม่นอยู่หมองหลายหลายอีหลี
ที่กาฬสินธุ์ คนไทยก็มี คนไทยก็มีคนไทยแพง
พันธุ์ไทยกับพันธุ์อินเดียอะไรแพง
ไทยครับ
เอาที่
แต่ว่าอินเดีย แล้วแต่คนมักแต่ว่าอินเดียมันสิเข้มกว่าแต่ว่าพันธุ์ไทย
ผมมักอินเดียไหมผมว่ามันเข้มดีไหม
ผมก็ว่ามัน ไม่ใช่ว่า เออติดเงิน
อุ้ยบ่สนใจดอกคันปานนั้นจึง
อินเดียแต่ละมื้อ
ก็พ่อพระองค์หนึ่งเราเรียนเฟซย่นอยู่อำเภอศรีสไลระวัง นกยุงใหญ่สี่ตัวนี่กะว่าสิได้จัก จักแสนหมดระวัง ป้าตัวเสียเงินแสนมาไหนก็สารนกยุงแม่นผมราคาสูงปานนั้นตอนนี้ ว่ามันเพิ่นมาเหรียญ
ถ้าอินเดียทั้งไทย
ให้แล้วเพิ่น
มันจะแก่ได้มาสองตัว
ขันเข่าครับ ขันเข่า ฟังฟังเถียดไหมเด้อ <laughs>